สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์นะคะที่ชื่อว่า LivN ค่ะ ใน LivN เนี่ยนะคะประกอบไปด้วยส่วนประกอบทั้งหมด 14 ชนิดด้วยกันค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนประกอบหลักนะคะ ในส่วนประกอบแรกเนี่ยนะคะ จะมีส่วนช่วยในเรื่องของตับค่ะ เนื่องจากว่าตับเนี่ยถ้าทำงานดีนะคะ ร่างกายของเราก็จะมีความแข็งแรงด้วย เพราะว่าตับเนี่ยนะคะมีส่วนช่วยในเรื่องของการขจัดสารพิษรวมจนถึงอาหารที่เราทานเข้าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตับเราดีร่างกายก็ดีไปด้วยค่ะ และสารต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการทำงานของตับนะคะ ก็ประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ สารสกัดจากแดนดิไลออนนะคะ สารสกัดจากอาร์ติโชกหรือว่าแก่นตะวันแล้วก็แอลกลูตาไทโอนนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ มีงานวิจัยที่บ่งบอกว่าเขานะคะ ช่วยทำให้ตับเนี่ยมีการดีท็อกซ์ได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้ระดับกลูตาไทโอนในร่างกายของเราที่มันลดน้อยลงเนี่ยมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วกลูตาไทโอนเองเนี่ยนะคะ เขาเป็นสารที่เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ช่วยให้ตับของเราเนี่ยทำงานได้ตามปกติค่ะ ในส่วนประกอบที่2เนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสารต่างๆนี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมนะคะ หลายๆคนทราบดีอยู่แล้วว่าแคลเซียมเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกและก็ฟันใช่ไหมคะ แต่ว่าการรับประทานแคลเซียมแบบเดี่ยวๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดโทษสะสมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การรับประทานแคลเซียมที่ทำให้มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยมากที่สุด ควรจะรับประทานแคลเซียมคู่กันกับวิตามิน K2 ค่ะ ซึ่งวิตามิน K2 เนี่ยนะคะ จะช่วยให้แคลเซียมเนี่ยไปถูกสะสมอยู่ในกระดูกนะคะ แล้วก็ฟันค่ะ ไม่ได้ล่องลอยอยู่ในเส้นเลือดของเรานะคะ ก็ทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือจากในเรื่องของแคลเซียมนะคะ ยังมีส่วนประกอบของแซลมอน nasal cartilage ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นส่วนประกอบที่พรีเมียมมากๆค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเจ้า nasal แซลมอน cartilage เนี่ยนะคะ ไม่ได้สกัดมาง่ายๆนะคะ เราต้องใช้แซลมอนมากเป็นตันๆเลยนะคะ ถึงจะสามารถสกัดให้ได้แซลมอน nasal cartilage แค่ 1 กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสารสกัดที่มีความพรีเมียมมากๆนะคะ และตัวแซลมอน nasal cartilage เองเนี่ยนะคะ มีงานวิจัยที่บ่งบอกถึงในเรื่องของการดูแลเรื่องของกระดูกและข้อค่ะ เนื่องจากว่ามีสารต่างๆนะคะ อย่างเช่นตัว PG เนี่ยที่ช่วยทำให้ข้อต่อของเราเนี่ยนะคะ มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เรียกง่ายๆว่าทำงานร่วมกันกับแคลเซียมเลยค่ะ นอกเหนือจากแซลมอน nasal cartilage นะคะ ก็ยังมีคอลลาเจน type 2 ค่ะ ถามว่าคอลลาเจน type 2 เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะคะ ต้องบอกว่าคอลลาเจน type 2 ค่ะ เป็นคอลลาเจนที่มีอยู่มากในข้อต่อค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะช่วยบำรุงในเรื่องของข้อต่อเราค่ะ กระดูกและข้อเราเนี่ยนะคะ จะแข็งแรงได้ต้องมีการทำงานที่มีความสัมพันธ์กันค่ะ เพราะฉะนั้นการที่รับประทานสารสกัดหลายๆตัวรวมเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยเสริมฤทธิ์ในการดูแลกระดูกและข้อค่ะ นอกเหนือจาก 3 ตัวที่เด่นๆนะคะ ก็ยังมีสารสกัดจาก งาดำนะคะ คอเลล่านะคะ แล้วก็ตัวขมิ้นชันเองด้วยนะคะ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดอาการอักเสบที่อาจเกิดขึ้นกับข้อได้ค่ะ มีงานวิจัยที่บ่งบอกว่าใครนะคะที่เป็นโรคข้ออักเสบมีอาการปวดนะคะ สามารถช่วยลดอาการปวดได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีสารสกัดต่างๆ ที่เป็นวิตามินแล้วก็แร่ธาตุค่ะ ซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงให้ร่างกายของคุณนะคะ สามารถที่จะฟังก์ชันแล้วก็ทำงานได้อย่างปกติมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะถูกรวบรวมอยู่ในเม็ดของ LivN นะคะ รับประทานเพียงวันละ 1 เม็ดเท่านั้นค่ะ